สวัสดีครับ คลิปหาสินค้านะครับ ไอเดียนะครับ ebay ตอนนี้มานอกสถานที่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ Health อะไรไม่รู้เหมือนกัน Health Land นะครับ เป็นสปา <coughs> นอกสถานที่แต่เงียบดีนะก็อัดคลิปได้ไม่ว่ากันนะฮะ นอกสถานที่นะครับ ยกโน้ตบุ๊กมาทำงานนะฮะ <coughs> อ่ะ เริ่มต้นกันเลยดีกว่า ขายของก่อนนิดนึงนะครับ oatonline นะครับ เรามีหลักสูตร ebay นะครับ ที่มีเครื่องมือช่วยให้กับคุณหาสินค้าขายดีได้นะครับ แล้วก็ต่อยอดเทคนิคของ oatonline คุณจะเจอสินค้าที่น่าทำเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรามีกลุ่มนะครับ เป็นกลุ่ม oatonline แจ้งลิงก์อัปเดตนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นกลุ่มแจ้งลิงก์อัปเดตนะครับ แล้วก็มีข่าวสารต่างๆเติมขึ้นมานะครับผม ก็เชิญเพื่อนๆเข้ากลุ่มได้นะครับด้วยการสแกน QR code นะครับ สแกน QR code ตรงนี้เข้ามาได้นะครับผม หรือจะเข้าไปที่ Line Official Account ของ oatonline นะครับ <coughs> เข้ามาจะมีลิงก์ให้เลยอยู่ข้างบนนะ กดเข้าได้เลยนะครับ แล้วก็เริ่มต้นเลยดีกว่านะครับ คลิป สินค้าตัวนี้มันไม่ได้แพงมากนะครับ เป็นของเล่นเนี่ยไม่ได้แพงมาก เป็นของเล่นแต่ขายดีโคตร <coughs> ขายไม่เล่า400 กว่าชิ้น คืออย่างนี้ ช่วงนี้โควิดค่าส่งไม่ไหวนะครับ แต่ตัวนี้ผมบอกเลยว่าผมก็เคยขายของแนวนี้อยู่ออกเรื่อยๆเลย มันจะมาสร้างแบบ traffic ให้กับร้านเรานะครับ <coughs> traffic ให้กับร้านเรา แล้วมันจะทำงานง่ายขึ้นนะ ก็ถ้าเกิดว่าช่วงค่าส่งถูกๆไม่แพงเนี่ย ก็น่าหามาขายอยู่นะครับ เป็นการสร้าง traffic นะครับ ไม่ได้กำไรอะไรมากนะครับ ขายเอามันตัวนี้นะ แต่ว่าสร้าง traffic ให้ร้านเรามีคนเข้า <coughs> แล้วเดี๋ยวมันสำหรับ ebay เนี่ยอัลกอริทึมมันจะต่อยอดไปหาสินค้าอื่นเพิ่มเติมอีกนะครับ แล้วก็ใกล้ฮาโลวีนแล้วด้วย นี่ผมใบ้แล้วนะ ใกล้ฮาโลวีนแล้วด้วยนะฮะ ก็ผมว่าช่วงฮาโลวีนค่าขนส่งอะไรมันน่าจะดีกว่านี้นะครับอ่ะเพื่อนๆสมาชิกของ oatonline นะครับ ขอเฉลยได้มาที่โค้ด U03082020V3 ว่ามันเป็นแนวไหนยังไง แล้วก็สามารถสั่งของจีนมาเตรียมขายได้เลย ต้นทุนไม่กี่บาทเองนะครับ oatonline.com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์นะครับ ผ่าน ebay Amazon นะครับ เรามีโปรโมชั่นวันนี้ได้เกิด คือจริงๆ ebay คุณทำเองได้นะ แต่ถ้าเกิดคุณอยากเรียนแบบจับมือทำ มีที่ปรึกษาถามได้ตลอด ติดอะไรถามได้ตลอด ก็สามารถที่จะเรียนโรงเรียนจับมือทำกับเรา แล้วก็ถ้าเกิดสนใจแชร์เครื่องมือช่วยในการหาสินค้าขายดี ก็จะมีแบบโปรโมชั่นคือซื้อ 1 ปีแถม 2 ปีนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้เลยที่เว็บไซต์ oatonline.com นะครับ คลิกที่เพิ่มเพื่อนจะเข้ามาคุยกับเราทาง LINE Official Account หรือจะพิมพ์เองก็ได้ไปที่ LINE ของคุณนะครับ กดบวกเพิ่มเพื่อนพิมพ์แอดข้างหน้า อย่าลืมแอดข้างหน้านะครับ แอดข้างหน้านี้นะ อย่าลืมนะ แอดข้างหน้านะ เนี่ยข้างหน้าเนี่ยนะ แล้วก็ตามด้วย oatonline นะครับ หรือจะโทรมาคุยก่อนได้ที่เบอร์ 0815511616 ครับ แล้วทำคลิปขึ้น YouTube ทุกวันจริงนะ นี่ขนาดผมมาข้างนอกผมยังทำคลิปเลยเห็นไหม เป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆครับ แค่ subscribe กดกระดิ่งให้เรา แล้วก็เรามีโซเชียลอื่นนะครับ มุมซ้ายล่างของจอนะครับ ก็จะมีFacebook Fanpage Twitter Instagram TV โอ๊ตออนไลน์ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ผม นะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับเราด้วย แล้วก็เช็คหน่อยละกันว่าณนาทีนี้ นาทีนี้เป็นยังไงบ้างนะไปดูที่หน้า สตูดิโอ YouTube นะครับสตูดิโอ YouTube แล้วก็กดตรง ข้อมูลวิเคราะห์นะครับ นะฮะวันนี้เมื่อเช้ามีเพื่อนติดตามเรา เพิ่มมา1ท่านก็ขอบคุณคนใหม่แล้วก็ ขอบคุณคนเก่าที่ยังติดตามเราด้วยนะครับก็ขอจบคลิปแค่นี้แหละขอบคุณมากครับสวัสดีครับ